สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้กับช่องลูกใภ้เมืองเกินร้อย Channel จ้า มื้อนี้สิมารีวิวผลไม้ นั่นก็คือส้ม ส้มเอฮิเมะ ที่ตึ้ง เลยสิเว้าไทยตกอีสาน อีสานตกไทยอยู่นี่ ส้มเอฮิเมะสายพันธุ์ญี่ปุ่น สี่ลูก ได้มาจากโลตัส 89 บาท เปลือกบางพี่น้อง เขาบอกนะ เปลือกบาง ปอกง่าย กลิ่นหอมตามธรรมชาติ รสชาติหวานอมเปรี้ยว เฮาสิมาซิมกันเบิ่งเลย จะบรรจุมาทั้งหมดสี่ลูกด้วยกัน ประมาณนี้ เตินเตินเติน เราจะแกะตรงนี้เลย อุ้ย ว้าว นี่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย ออกมาก่อนเด้อ ออกจากกันแพ็กเกจจิ้งมันก่อน สี่ลูก ลูกใหญ่ๆ one two three four สี่ลูก เฮาสิมาลองกันเลย ลูกแรก ลูกนี้เลย ปอกให้มันออก ส้มอันนี้มันสิปอกคือจั่งส้มเฮาไปเด้ มันสิปอกคือจั่งส้มแบบทั่วไปบ่ได้เด้ เฮาต้องปอกแบบ มันเป็นเนื้อเยลลี่ เฮาต้องปอกจั่งซี้ นี่ ตึ๊บ ส้มไร้เมล็ด เนื้อเป็นอย่างเงี้ยจ้ะ อุ้ย ฉ่ำแฮงพี่น้อง นี่เนื้อมัน เฮาก็สิกินแบบนี้เลยเด้ นี่ หรือสิแบบใส่ช้อนกินก็ได้ แต่แบบสะดวกจั่งซี้ กินง่ายๆ นี่ปอกจั่งซี้ โอ้ย ลำบาก ใส่มีดปอกโลด เนี่ย จั่งซี้เลย แล้วก็กิน กินเลยบาดนี้ เนี่ย มันก็กินลำบากเลย โอ้ย เอาไว้ข้างล่างอันนี้ โอ้ย ไม่ หัวนี่ เนี่ย ซิมก่อนเด้อ ซิมก่อน พี่น้อง นี่มันแซ่บแฮง มันสิมีความแบบเป็นเนื้อเยลลี่ คือจั่งเขาบอกเลย เนี่ย แซ่บ ที่จริงอ่ะ เขาใส่ช้อนตักกินเด้ แต่ถนัดแบบนี้ ปอกก็ได้ ปอกเบิ่งกันนะ เนี่ย ปอกเลย เนี่ย มันจะเป็นจั่งซี้ กินไปเลยไร้เมล็ด ฉ่ำ จุยซี่มาก แซ่บพี่น้อง เคยกินเทื่อนึงแล้วบัดนี้ ติดใจ ไปโลตัสยามใดก็บ่เจอจักเทื่อ จนมื้อนี้ไป เหลือแพ็คสุดท้าย จัดมาเลยจ้ะ นี่เนื้อมัน กินง่าย เนื้อสิเป็นแบบเยลลี่เลย นี่ปอกไปจั่งซี้เลย โอ้ยแบบ ปาดเลย เห็นสีเนื้อมันบ่ นี่ โฟกัสให้บ่นี่ เห็นบ่ มันฉ่ำแฮง แซ่บ หวานอมเปรี้ยวที่แบบ ที่อร่อย แซ่บ ปอกกินเลยนี่ยังแซ่บ เนื้อเยลลี่แบบจึ้ง แล้วก็ออกหน่อยหนึ่ง มันติดมาหลาย ไปแล้วจ้าพี่น้อง บาดนี้ แวะมารีวิวผลไม้ที่แบบว่า น่ากิน กินแล้วแซ่บ ไปลองซื้อกันเด้อจ้าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า